กวางเรนเดียร์ที่มีเขาใหญ่โตสวยงาม วิลสัน เพอร์เยีย เจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ในอุทยาน กำลังจะไปดูลูกกวางเอลฟ์สองตัวที่เพิ่งนำเข้ามาไม่กี่วันก่อน พวกมันเสียแม่ไปในป่า
อื ม
จึงต้องกินนมจากขวด
มานะก็ทอดเลยป๊อปๆแล้วเนาะ
ลูกกวางเอลฟ์ชื่อท้องกับคีนา
ก็ทอดแล้วเนาะ
อายุประมาณ3 สัปดาห์
อืม
อุทยานสร้างทางเดินขนาดใหญ่ไว้รองรับนักท่องเที่ยว
มันตายผ่านมันไปได้นู่นน้าไปเหรอ
และเจ้าหน้าที่ต้องทำหน้าที่สารพัดอย่าง
ที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าอลาสก้าเราเป็นบ้านให้สัตว์ป่าที่กำพร้าหรือบาดเจ็บ
โอ้ย
และมีสัตว์ที่เสียแม่หรือครอบครัว
เสานี้แตกสองสามเสาอยู่
แม่ที่นี่ก็เป็นบ้านให้มันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะเป็นบ้านถาวรนะครับการเปิดให้เยี่ยมชมเพื่อให้คนที่ไม่เคยเห็นสัตว์พวกนี้ในป่าได้มาเห็นใกล้ๆได้รู้จักมันมากขึ้นรู้จักชนิดของมันกระบวนการของธรรมชาติและความมหัศจรรย์
อืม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 
ที่ทางนี้อลาสก้า
อืมนี่เลยนะ
สัตว์
อืม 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 นั่นเหลืองจอกเหรอมันเป็นเหลือง
ชื่อศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่า ที่สร้างอยู่ที่สมุทรป่า
นี่ชีวิตกำลัง
ทั้งหมดถูกพบในสภาพบาดเจ็บหรือถูกฆ่า แต่ไม่ที่หัวก็คงไม่รอด
สะพานกำลัง
ตัวอย่างเช่นเจ้าอ้วนมีสีดำเลือดพืชหนักแค่1 กิโลกรัมนิดๆตอนถูกนำมาที่นี่แถมมีแผลลึกบนหัว
ง่าย
กระดูกหรืออะไรนี่แหละอ๋อใช่เหมือนเป็นกระดูกที่เหลือ
ง่าย ห่วง หาห่วงคน อ๋อมีคน ก็จอดได้เหมือนกันเหรอจ้านะถึงมาจอดขายของ ก็จอดได้เหมือนกันเหรอก็จอดขายของ นะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เนี่ยหัวคนเลยหัวคน ถ่ายยาก อ๋อนี่ก็มัสยิดเหรอมัสยิดนี้ตรงนี้ก็มัสยิดเหมือนกัน นี่มัสยิดนี่ก็สวยอยู่ มัสยิดก็สวย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซีรีส์ สองจังหวัดที่บ้านกลางจังหวัดนครพนมบ้าน
อืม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 
และอีกพื้นที่ก็คือ หมู่บ้านคำสางบ้านโคกวิไลจังหวัดยโสธร
มันเป็นลานเหรออย่างนั้นนะ ลานกว้างอยู่
เรามาเริ่มต้นกันที่บ้านกลาง
กว้างเหมือนกันแล้วเนาะ
บ้านที่มีรถเกิดการ
พื้นที่ว่างเยอะแยะเลยนะดูนะ
เรื่องชื่อ
เป็นตลาดเป็นอะไรยังได้เลย
เวลา
ถ้าเราดูที่หน้าท่ามาก่อนนี้เห็นบ้านคนแต่หน้าตาแล้วเนาะยี่ว่า ผมเห็นผมดิ้นตะลุยกว้าง ทำไมก็ไม่ทำถนนเลี้ยวไปนู่นบ้างล่ะ ทำไมก็ไม่ทำถนนเลี้ยวไปนู่น หรือว่าไปได้ที่ทางนี้เหรอไม่ลงตรงนี้เหรอ ไม่ใช่เหรอนี่ ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้นะครับเรียกว่าหนองกบน้อยนะครับซึ่งเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านใช้
นู่นอะไรแดงๆกันที่แดงๆที่เราเห็นนู่นอะไร
ไก่มอง
ฮะ นั่นเป็นแดงๆอยู่ ตะข่ายเหรอ ตะข่ายเหรอ ฮะ
ดิน
ตะข่าย
เข้า
ไม่นึกว่าต้นดอกไม้ต้นไม้ต้นเป็นดอกไม่ใช่
บริเวณนี้
ก็ดูจากกระจกตลาด
ดีทำให้น้ำนั้นพัฒนาร่าง
นึกว่าต้นดอกไม้แดงๆเป็นทุ่งนากว้างอยู่เนาะเนาะ
ดินแต่ละบ่อสีก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ
หลังหน้าท่าไม่มีอะไร จริงเว้ย
ลักษณะดินบ่อนี้จะต่างจากบ่อนั้นนะครับบ่อนั้นออกแดงๆ
สนามแข่งรถแข่งว่ากว้างอยู่ไม่แคบที่กำลัง
ผสมทรายด้วยหน่อยตัวทรายนี่แหละจะเป็นตัวที่วิธีเชื้อราเขาออกมาแล้ว
แล้วก็เข้าในหมู่บ้านแล้วก็ไปแบบไหนเรา
ว่าดินอ่อนใหญ่
แต่พอเข้าในหมู่บ้านก็ไปทางนั้น
ได้ครับ
ไปแบบไปเที่ยวในหมู่บ้านปะ ไม่เอาเหรอ เราจะไป ตะข่าย
เข้าไปคุณภาพ
เป็นทุ่งกว้างอยู่นะ
คนที่นี่มีอาชีพปลูก ขายนะครับ ก็ขุดดินขายให้กับคนทำครกมากว่า
เมื่อก่อนนะรถถูกๆวันนั้นถ้าเรามาซื้อนะ
30ปีแล้ว จนเป็นก่อนตัวที่ทั่ว
เมื่อก่อนเรามาซื้อถูกๆที่นี่ก็ว่าเนาะ
ที่ที่สุดก็คือ
ไม่ว่ามา อย่างเขาทำเพื่อนก็ได้เลยก็ว่าเนาะตอนนี้เราคุยแล้วเดี๋ยวมาเนาะ เดี๋ยวไปร้านท้ายโค้งเลยเนาะกะว่ามา ทำหนังถูกแล้วแหละ2-3 หมื่นนี่มันยอมขายให้แล้วเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่แล้วมันไม่ขายแล้วเนาะ นี่เราก็ยังเรื่องของมันนะไปเสือก็ไป เออ ไหนที่เรามีคนคือ
ดินเหนียวจากหนองหรือจาก ก็ขุดในช่วงหน้าแล้งประมาณเดือนมกราคมถึงต้นเดือนพฤษภาคมของแต่ละปี คนที่มีอาชีพปั้นครกก็จะซื้อสะสมไว้ให้ใช้ได้ทั้งปีครับ ซึ่งก็ต้องทำโรงเก็บดินอย่างดีนะครับ ให้ดินนั้นได้พัก
ตรงนี้มันทำเป็นสนามไว้นั่นเนาะ
มีลักษณะที่ ทรายเยอะทรายเยอะแล้วมันจะทนไฟ
เข้าไปในหมู่บ้านไหม
การทำครกของที่นี่จะเริ่มจากการนำดินมาตากให้แห้ง
ไปเที่ยวดู ฮะ
แล้วก็แช่น้ำ
เออ มันเข้าไม่ได้แล้วในรถ มันไม่จำมันยังโค้งนั่นนะต่ำทางกว่านั้นนะ
เป็นแห้งๆ
น่าไปตรงนั้นฝากรถข้างนอกตรงนั้นเหรอ
และทำให้ เป็นครก
ฮะ ฝากรถตรงนั้นเนาะ มันถามว่าจะไปเวทเบื่อ แต่ก็ถาม กันหน่อยแล้ว เดี๋ยว หมู่บ้านนั้นเดิน ไป
ไม่ใช่ว่าจะไม่มีแม่พิมพ์หมดทุกบ้านนะครับบางบ้านเขาก็ยังใช้
ไปเที่ยว นู่นดูเขามาแล้วนู่นเป็นคันรถนั่นรถอยู่
วิธีการปั้นแบบดั้งเดิมอยู่อย่างบ้านของพี่ออนนี้นะครับ
ไปไหนล่ะ ฮะ
พี่ออนท่านนี้ปั้นครกด้วยมือมาประมาณ 26 ปีครับ ไม่เคยใช้แม่พิมพ์เลย
ซึ่ง
และยังสามารถปั้นครกได้แทบทุกขนาด
ฮะ นู่นแหละเขามาแล้วเขาไปเที่ยวไปเลย
ว่องไวไม่แพ้การปั้นด้วยเครื่องเลยล่ะครับ และที่สำคัญสุดๆการขนาดครกแม่นยำมากครับ
ไปกับบนนั้นดีว่า กาทานเหรอ ไปกับบน
ก็กะจาก
กะคอยเนาะ
จะมี
มันคอยอยู่ที่รถ
ได้
เดียว
มันจะเท่ากัน
ไปกับบนนั้น
มันรับสูงเท่ากับบ้านแบบนี้
กะ ขอไปเดินด้วยมันหาอยู่แล้ว กูไงแล้วกูคน
เดือนหนึ่งได้เตานึงไปเตาหนึ่งจากลูก
จริง มันเชื่อไหมเอาคนจะลองแหละมันเชื่อไหม
4,500นี่ได้อยู่ แตกต่างกันอย่างไรนะครับระหว่างกินกับ
กะขอเดินด้วยนั่น
มันกินมันสิ้นเดียว
ตอนอย่างตัวยิ้มยิ้มไม่กูน้อยๆกูเห็นแล้ว
แล้วความงามความหนาความข้นเนี่ยครับ
กูหันแรงแล้วสินะ
ต่างกันป่ะครับ ก็ต่างกันครับ
ไม่ไปเหรอ
คนที่นี่ที่ปั้นครกเป็นนั้นมีทุกวัยเลยล่ะครับ
โอ้ยแค่ มันไม่เหนื่อยวะเหนื่อยมันถึงนะ เออ แค่ไม่รู้ตัว เวลาไปเดินเที่ยวเขาอยากเที่ยวหรอ
บ้านนี้เป็นบ้านของหนุ่มซึ่งลูกสาวกำลัง
โอ้ยนุกเต้นมาอย่างนั้นข้างหลัง
ทำการปิ้งครกอยู่ครับ อ๋อลูกชายคนเล็กคอยช่วย
ไม่ต้องฝากเลยรถจอดตรงนี้ก็ได้
อุ้ยทำมากี่ปีแล้ว
โอ้ยนั่งคอยตรงนี้ให้เบอร์
3-4 ปีแล้วค่ะ
เรียกกู
ยากไหมอ่ะ ยากก็ไม่ยากค่ะ ระวังให้มันแตกอะค่ะอย่ามันแตกต้องวางเบาๆแล้วก็อย่าให้มันเขย่ามาก
ออกมานั่นแหละ มึงนี่กูเหนื่อยกูเริ่ม มึงน่ะไปบอกไอ้บังนะบังกูน่ะไปเดินด้วยก็เดิน
แต่ดูเหมือนว่าการปั้นดินเป็นครกนั้นจะเป็นเรื่องง่ายของชาวบ้านที่นี่นะครับ
โอ้ย
เพราะว่าทุกคนนั้นผูกพันกับครกกินนอนกับครก ต่อบ้านให้ครกอยู่และรักครกเหมือนกับคนในครอบครัว
คนที่จะนั่งอยู่กับพื้นนี่แดดฝนต้องอยู่บนชั้นฝนจะตกฟ้าจะร้อง
ไปแล้วนั่งอยู่ในรถคอยอยู่ในรถนี่แหละเฮ้อ เฮ้อ <laughs> เด้ ไอ้ก็ เราไปเดินแหละได้ตั้งเดิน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 เรานะไป มันรู้จักคนมาที่นี่ เพื่อคนรู้จักเหรอ นานมึงหัวหม้อทันทีนั่นพวกกูแรงนั่น รู้จักเลยมันใด ซึ่งกูขอเดินกับบัวสาวนั้นก็ได้จริงๆเฮ้ยมึงบอกมาคนเดียวกูไปกับนะกูขอเดินกับบัวนั้นเลย
แล้วอย่างบ้านแม่ไว้
แต่อย่างกลุ่มเดินแล้วอย่างเดินคนเดียวก็มอง
ตรงนี้ข้างบนบ้านในบ้านก็ยังมีเลยคนนอกจากนี้เห็นต้องซื้อมาแบบว่าพวกแรงๆลมแรงๆมามันพิซซ่ากันเหรอ
เพื่อก็พอเพื่อนมันก็เดิน
ตกเจ๊เข้าข้างในอีก ออกไปลงไปข้างล่างก็เข้าเตา
ก็อย่างเพื่อนเขา
มืด หน่อยเด็กไปคอก็บดีแต่ก่อนโอ้สบายพอฝนตกมาแล่นขึ้นเลย
แต่รู้จักในนู้นหลายคนก็เลยต้องทำที่ก็เพื่อผม ก็ได้ยากเลยมัน อุ้ยกูเหมือน
คนที่นี่ต้องใส่ใจในการทำครกเป็นอย่างมากนะครับ
ก็ไปลงไป อยู่ลำบ้าน
เพราะเมื่อเอามาผึ่งลมให้แห้งแล้ว ก็ต้องนำมาตากแดดอีกรอบ แต่ว่าถ้าแดด